โอเคในส่วนตรงนี้ก็คือเราจะเป็นฝั่งบุกนะครับ ตรงนี้ โอเคมา นี่เริ่มจากด้านหลังกันก่อนเลยนะครับ นี่ด้านหลังก็เป็นต้นซากุระนะครับ นี่ <laughs> มันปลูกได้ยังไงวะเนี่ย โอ้โห ปลูกแบบไม่มีดิน อันนี้ก็เป็น ป่า .jpeg นะครับ ในจุดๆนี้ นี่ เนี่ย แล้วก็จะมีส่วนของ prop ที่มันเป็นนกบินไปบินมาอย่างเงี้ย เอาให้มันดูเหมือนแบบเป็นป่าจริงๆอ่ะ ไหนดูซิถ้าเรามองจากตรงเนี้ย มันก็มีความเหมือนนะ เนี่ย คือเราไม่จำเป็นต้องแบบ สร้างแบบเป็นโมเดลอย่างเงี้ย แล้วก็วางอ่ะ มันกินทรัพยากรเครื่องนะ แล้วก็ทำอย่างนี้เพราะว่า มันเป็นแบบ มันก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่อ่ะ โอเค ด้านนอก โอ้ อันนี้เป็นป่าแบบ โอ้ my god โอเค มาเราเริ่มจาก ทางด้านซ้ายกัน
The best of the best, and we still forget the spike.
ก่อนดีกว่านะครับ นี่ด้านซ้าย โอ้ เนี่ยเราลงได้ไหมเนี่ย เนี่ย มันก็ยังลงไม่ได้เว้ย เราก็จะไปฝืนมันอีกเนาะ ไหน auto respawn ก่อน โอเค ผมจะไม่ยุ่งแล้วครับ นี่ตรงนี้เราเอาโอเปอเรเตอร์มาก่อน ปุ๊บ อันนี้สายอะไรนี่ มันจะเป็นส่วนของสายไฟนะครับ นี่สายไฟ โอ้ เราขึ้นไปก่อนเด้ นี่ดูรอบๆ นี่ มังกร นี่อ่ะ เนี่ยมังกร โอ้โห มังกรเป็นมังกรอ่ะ เนี่ย โอเค เราเริ่มจากตรงนี้ก็ดีกว่า โอ้โห แล้วไอเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ เนี่ยไอที่มันคล้ายๆเหมือนถ่านอะไรไม่รู้อ่ะ เป็นถ่านแล้วก็มีแสงออร่าสีแดง โอ้ว้าว โอ้ อันนี้ไม่มีสะเก็ดไฟออกมาด้วย โอ้จี้ มีสะเก็ดไฟ แล้วไงต่อ เนี่ย มีจานดาวเทียมอีกแล้ว ไม่มีจานดาวเทียมไม่ใช่ Valorant ครับ เฮ้ย นี่ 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 โอ้โห โอ้โห เป็นไฟ โอ้โห นี่เป็นเครื่องน่าจะเป็น generator นะครับ เครื่องปั่นไฟ เนี่ยเครื่องปั่นไฟนี่ก็มีไฟจริงๆเลยเนี่ย ไหนดูด้านหลังนี่ดิ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรละ แต่พอมาตรงนี้อ่ะ ไอตรงนี้มันมีไฟอ่ะ นี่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  โอ้ยมีควันด้วย ว้าว แล้วที่อะไรเนี่ยมันเหมือนแบบ แตรอะไรสักอย่างอ่ะ เนี่ยดูดิ อันนี้ก็แบบเป็นแท่งถ่านเนี่ย เห็นไหม เป็นแท่งถ่าน แต่ดูซิมันจะขนาดไหนกันเชียวฮะ มันจะสูงขนาดไหนกันเชียวฮะ ไปเรื่อยๆเลยจ้า โอ้ มองจากมุมนี้ Jesus มึงจะสุดยอดกันไปแล้ว โอ้โห ฟืบ นี่ อันนี้ตั้งคีย์ลัด อ้าว เอาแค่นี้ก็ตกแล้วเหรอ โอ้ แย่ว่ะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย โอเค เราเริ่มจากทางด้านหลังตรงนี้นะ เราเริ่มจากแบบขอบๆก่อนแล้วค่อยไล่เข้าไปข้างใน ไหนมีอะไรบ้างเนี่ย เฮ้ย ลง นี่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  ตรงนี้ก็เป็นแท่งถ่าน ไม่มีอะไรมาก นี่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  ตรงนี้ นี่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  โอ้ โอ้โห เป็นที่ฝึกซ้อมนะครับ นี่เป็นที่ฝึกซ้อมการยิงปืน นี่ ป้าง headshot ตัวแตก นี่ตรงนี้ เนี่ย เป็นไฟ โอ้โห ดี นี่ไอ้นี่ก็ <laughs> เหมือนก๊อปกันมาอีกแล้ว แหม ก๊อปได้ก๊อปจังเลยนะ นี่ อันนี้เป็นไหนะครับ ไหหลำ โอเค ไหนมีอะไรบ้างไหม นี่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  ตรงนี้ โอ้ เป็นศาลา เอ้ย ไม่ใช่ศาลา มันเหมือนแบบที่พักอะไรสักอย่าง เพราะตรงนี้มันมีธงอะ เห็นไหม เนี่ย แล้วไอ้ ต้นไม้อะไรวะเนี่ย ดูดิ อ๋อ ต้นไม้ที่มีอุปกรณ์สื่อสารนะครับ นี่เป็นเสาอากาศ ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ย เหมือนน้ำก็ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่น้ำอ่ะ โอ้อันนี้ยังมี โมเดลตรงนี้อีก Jesus โอ้แล้วควัน เนี่ยควันก็ลอยขึ้นไปสูงสูงสูงไปตรงนู้นนู่น ตรงนี้ก็เป็นภูเขานะครับ ภูเขา โอเค ก็น่าจะหมดละสำหรับส่วนของ ด้านนอกนะครับ โอ้ โห เมื่อกี้อะไรนะ เมื่อกี้อะไรนะ โอ้โห โอ้โห ดำ ดำมิดเลย ไหนมีอะไรบ้างให้สำรวจ ข้างนอกอีก เนี่ยแต่ตรงนี้คือแบบ โอ้โหโคตรสวย เนี่ย สวยเกินโอเคป่ะเราเริ่มจาก site A ก่อนดีกว่านะครับ site A มีอะไรให้เราดูบ้าง โอเคนี่โอ้ อันนี้ก็เป็นแท่งถ่าน กับศาลานะครับศาลาพักใจ ตรงนี้ ไม่มีอะไรแล้ว เฮ้ยดูไอ้ตรงไฟนี่ดีกว่าอ๋อกระตุกมันเป็นงึกงักงักเนี่ย โอ้นี่มีแบบเอฟเฟกต์ไฟร่วงด้วยดีตรงนี้ โอ้โห คล้ายๆเหมือนเป็นเมืองโดนเผาไงไม่รู้อะ นี่ตรงนี้ นี่มีกระถางต้นไม้นะครับ กระถางต้นไม้ <laughs> มันอยู่ได้ยังไงวะเนี่ยแม่งกระถางต้นไม้ลอยได้ โอ้เนี่ย โอ้โห นี่เนี่ยมีระฆัง เนี่ยระฆังใหญ่เบ้อเริ่มเลย นี่ตรงนี้เป็นที่ไว้ของนะไม่รู้ว่าข้างในมันคืออะไรอ่ะ อันนี้มีอะไรไม่รู้กลมๆจุดๆไว้ด้วยอ่ะมันคืออะไร เราต้องไปนะครับนี่ อะไรก็ไม่รู้ นะครับแต่ไอ้ด้านล่างเนี่ยมีที่ให้ไป นี่ฟุบ ว้าว โหอะไรมันจะสวยขนาดนี้วะ อันนี้เหมือนห้องแช่เย็นอะไรสักอย่าง คล้ายๆกับไอ้ด่านบายเลยนะ โอเคไม่มีอะไรละในส่วนของ site B นะครับ site B นี่ก็ มีชั้นเก็บของตรงนี้กับด้านล่าง นะครับเราไปเรียบร้อยละ ไหนมีอะไรอีกบ้าง site C ไหนดู site C บ้างสิ site C นี่เราเพิ่งมาเมื่อกี้ โอเคมีอะไรให้เราสำรวจได้บ้างไหม นี่ อ๋ออันนี้เป็นแบบกระถางต้นไม้ต้นไม้ล้อมรอบ โอเคอันนี้ก็ เหมือนจะก๊อปกันมาอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยแต่อันนี้ไม่ก๊อปเว้ยดิอันนี้แบบเป็นด่านของมันเลยนะ ก๊อปมาจาก minimap อีกทีนึงเนี่ยไอเนี่ยมีกล่องอีกละเนี่ยไอกล่องสี่เหลี่ยม เยี่ยมไปเลย เนี่ยประตูเนี่ยหลังประตูมันมีอะไรวะ เนี่ยหลังประตูอย่างเงี้ยเนี่ย แล้วจะทำมาทำไมว่าไม่มีทางให้ไปเนี่ย แบบเป็น prop เฉยๆนะ นี่ก็เป็นมังกร อันนี้เป็นต้นไม้ ด่านนี้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายนะ ไหนดูซิเก็บตกไปบ้าง มีอะไรที่เราขาดหายไปหรือเปล่า ไหนจุ่ม อันนี้เราไปหรือยังวะ เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อ เรายังไม่ได้ไป นี่นี่นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ โอ้ อันนี้เป็นเหมือนที่เก็บอะไรสักอย่างอีกแล้ว นะครับ อ๋อ ถ้าเรามองจากข้างบนนี่ก็จะเป็นแบบ นี่ ลึกๆลงไปนะ อันนี้เราไปแล้วนะ นี่ตรงนี้เราไปแล้ว ไหนมีอะไรอีกบ้าง แล้วนี่กล่องอะไรอ่ะ อ๋อ ไอ้กล่องนี่นี่เอง ตรงนี้ต้นไม้ แล้วไอ้ก้อนกลมๆนี่มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไร เหมือนจะหมุนได้ไงก็ไม่รู้ว่าแต่หมุนไม่ได้อ่ะ เหมือนจะหมุนได้แต่หมุนไม่ได้ โอ้โห เนี่ยข้างบนมันแบบนี้ เหมือนเราบินโดรนเล่นน่ะ ถ้าเราบินโดรนได้เปล่าวะ ไม่ได้อยู่ในช่วงบายเฟส แย่จัง เฮ้ย เราอยู่ตรงนี้ได้เปล่าวะ กด off เอา off พอเรา off นี่ไม่สามารถเดินได้ละ เราต้อง on ไว้ นี่ แหม อยากจะ เดินบนกำแพงสักหน่อยนะ เดินบนหลังคาอะไรประมาณนี้นะ อินดี้ครับ อินดี้ อันนี้เป็นต้นไม้ใหญ่ๆ ต้นไม้พันปี โอ้โห นี่ นี่ เราลงได้ป่าวะ เนี่ย off เนี่ย off ไม่ได้ว่ะ แย่จัง ต้องออดไว้อ่ะ ไหนแล้วนี่ประตูนี่ประตูของ ไซซีตรงนี้นะครับ นี่ อันนี้เราลงมาได้ละ เนี่ย มันจะมีสักกี่คนวะที่แบบมันจะสงสัยว่าไอ้ข้างในนี้มันมีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันมองได้ถึงแค่นี้เองเนี่ย ในแค่นี้เองเนี่ย แหม ประตูแม่งมีการแง้มด้วยนะ ไหนมีอะไรบ้างไหมที่เราจะต้องไปสำรวจแถวนี้ น่าจะหมดละมั้ง เนี่ยมันเป็นเงึกงึกงักงักเนี่ยมันเป็นเงึกงึกงักงัก ไหนมีอะไรบ้างไหมสำรวจเก็บตกก่อน นี่เราไปแล้วไปแล้วข้างบน ข้างบนที่เป็นถังไม้ โล่งๆ ไอ้ไฟตรงนี้เราก็ไปแล้วนะ ว้าว โอเคครับ ก็สำหรับด่าน Heaven นะครับ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม